แผงหน้าปัดของ isuzu dmax มีทั้งระบบดิจิตอลและระบบมีหน้าจออัจฉริยะ เอ็ม ไอ ดี หรือ Multi Information Display ซึ่งหน้าจอทั้งสองแบบนี้จะแสดงข้อมูลของการขับขี่ทั้งด้าน มาตรวัดระยะทาง ทริป อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันแบบค่าเฉลี่ยและขณะปัจจุบัน อุณหภูมิภายนอกรถ ตำแหน่งเกียร์ออโตเมติก อุณหภูมิน้ำหล่อเย็นของเครื่องยนต์ ปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงในถัง เมื่อท่านสตาร์ทรถ จะมีข้อความต้อนรับปรากฏขึ้น โดยการค้นหาโหมดต่างๆ เพื่อการใช้งานนั้นทำได้อย่างง่ายดาย เพียงกดปุ่มที่ปลายก้านสวิตช์ควบคุมไฟหน้า กดหนึ่งครั้งเพื่อเลือกโหมด และเข้ารายการตั้งค่าต่างๆ กดแช่ค้างไว้ประมาณ สอง วินาทีเพื่อเข้าโหมดนั้นๆ ซึ่งโหมดหลักๆ คือ เลือกโหมด ภาษา หน่วย การเข้ารับบริการ ตั้งค่า และนาฬิกา ที่พิเศษคือ หน้าจออัจฉริยะยังคำนวณระยะทางที่รถสามารถวิ่งได้อีกเป็นระยะทางเท่าไหร่ เมื่อวัดจากปริมาณน้ำมันในถังที่เหลืออยู่เทียบกับอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงณปัจจุบัน โดยเลือกไปที่ เลือกโหมด ตั้งค่า อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง ระยะทางที่สามารถขับได้ตามลำดับ นอกจากนี้ ในโหมดการเข้ารับบริการ ท่านยังสามารถตั้งค่าเตือนเพื่อนำรถเข้าศูนย์บริการ ระยะการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ไส้กรองอากาศ และการบำรุงรักษาได้อีกด้วย ในรุ่นหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี มีระบบปรับความสว่าง Adaptive Display Light สามารถเลือกปรับความสว่างได้ทั้งแบบอัตโนมัติ และแบบปรับด้วยตนเอง แบบปรับอัตโนมัติโดยกดปุ่มที่ปลายก้านสวิตช์ที่ปัดน้ำฝน เพื่อเลือกโหมดปรับระดับความสว่าง Illumi Mode จากนั้นกดค้างไว้เพื่อเลือกปรับในแบบปรับอัตโนมัติ ระดับความสว่างจะถูกปรับอัตโนมัติ ขึ้นอยู่กับความสว่างภายนอกตัวรถ หน้าปัดก็จะปรับความสว่างให้เพิ่มขึ้นตาม แบบปรับด้วยตนเอง โดยกดที่ปลายสวิตช์ควบคุมระบบไฟ ท่านจะสามารถเลือกปรับความสว่างได้ หก ระดับ